สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการ Blessing House at Wow Action กลับมาพบกับคุณผู้ชม ปีใหม่นี้เป็นปีที่ทุกคนอยากมีความสุขใช่ไหมคะ วันนี้อยากมีข้อหนุนใจ จะนำการหนุนใจมาให้กับคุณผู้ชมในเรื่องความสุขปีใหม่ค่ะ คุณผู้ชมคะ ความสุขปีใหม่หลายคนบอกว่าโอ้อยากได้นั่นอยากได้นี่ อยากแบบนั้นอยากแบบนี้ใช่ไหมคะ บางคนเขียนไว้ 20 กว่าข้อ ไม่ใช่เฉพาะปีใหม่นี้นะคะ ตลอดปีนี้เราหวังใจว่าคุณผู้ชมจะมีความสุข เราจะมีได้อย่างไร เราจะมีได้โดยเฉพาะผู้ที่เชื่อพระเจ้า ผู้ที่เป็นลูกของพระเจ้าเราจะมีได้เพราะเราพึ่งในพระเจ้า และพระเจ้าผู้ประทานความสุขจะประทานสันติสุขและความสุขแท้ให้กับเรา นั้นคุณผู้ชมคะ พระวจนะของพระเจ้าในช่วงคริสต์มาสนั้น ที่เราบอกว่าพระสิริจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด ส่วนบนแผ่นดินโลก สันติสุขจงมีท่ามกลางมนุษย์ทั้งปวงที่พระองค์ทรงโปรดปรานนั้น คุณผู้ชมคะ ดังนั้นเราคิดถึงความสุข ความสุขจะมีได้ เราต้องมีพระเจ้า ผู้ที่ประทานความสุขให้เราคือพระเจ้า ในพระธรรมสดุดีบอกกับเรานะคะ ความสุขเป็นของบุคคลผู้ไม่ดำเนินตามคำแนะนำของคนอธรรม ไม่นั่งอยู่ในที่นั่งของคนบาป หรือไม่ยืนอยู่ในที่ของคนที่ชอบเยาะเย้ย แต่ความสุขของเขาอยู่ในพระธรรมของพระเจ้าใช่ไหมคะ เขาภาวนาพระธรรมของพระเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืน เขาเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำ เขาเกิดผล แม้ว่ามันจะมีแดดแผดเผา แต่เขาก็ไม่หยุดที่จะเกิดผล และการงานทุกอย่างของเขาก็จำเริญขึ้น ถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสไปอ่านพระวจนะ อ่านพระธรรมสดุดีบทที่1 คุณผู้ชมคะ ถ้าเราอยากมีความสุข เราต้องอยู่ในทางของพระเจ้า เราต้องดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้า ขอหนุนใจให้คุณผู้ชมอธิษฐานตั้งต้นใหม่กับพระเจ้า ถ้าเราอยากมีความสุข ความสุขเป็นตัวกำเนิดสิ่งดีๆมากมายที่จะเข้ามาในชีวิตของเรา เป็นจุดกำเนิดที่เราจะได้รับพระพรมากมายที่จะเข้ามาในชีวิตของเรา ความสุขมาจากพระเจ้า ผู้ที่ประทานสันติสุขแท้คือพระเยซู ดังนั้นวันนี้กลับมาหาพระเยซูค่ะ ตั้งต้นใหม่กับพระองค์ แล้วขอนิมิตตลอดทั้งปีนี้ของงานว่าพระเจ้าทรงเคลื่อนลูกอย่างไร ปีนี้ใครมีพันธกิจ พันธกิจนั้นต้องต่อยอดและจำเริญขึ้น ดังนั้นขอนิมิตจากพระเจ้า ขอการเคลื่อนจากพระเจ้า ขอการสำแดงความจริงและการเปิดเผยจากพระเจ้า เพราะเราจะไม่ต้องไปอยู่กับคนอธรรม ไม่ไปฟังเสียงกับคนอธรรม คนอธรรมคืออะไร หลายคนได้ไปศึกษาพระวจนะของพระเจ้าในคริสตจักร วันนี้อยากหนุนใจให้คุณผู้ชมว่าคนอธรรมเหล่านั้นที่คุณผู้ชมไปเรียนรู้มา เราจะไม่เข้าไปข้องเกี่ยวข้องแวะกับเขา แต่เราจะอยู่กับผู้ที่ชอบธรรมคืออยู่กับพระเจ้า อยู่กับคนของพระเจ้า เพื่อเราจะมีกลุ่มมีทีมในการทำพันธกิจ และพันธกิจนั้นจะเกิดผล ไม่ชอบเยาะเย้ยใช่ไหมคะถ้าเราไปอยู่กับคนที่ชอบเยาะเย้ยเราจะเยาะเย้ยไปด้วยนิสัยมันจะติดกันแล้วเราจะไม่มีความสุขใครเปรียบเทียบตรงนี้ดีกว่าตรงนั้นนี่ดีกว่าตรงนี้ทำไมอาจารย์คนนั้นมีไฟคนนี้ไม่มีไฟทำไมคนนี้พระคัมภีร์เก่งจังเลยทำไมคนนี้เป็นอย่างนี้ทำไมเราไม่ได้ถ้าเราชอบเปรียบเทียบชอบเยาะเย้ยชอบถากถางมันก็ไม่มีความสุขใช่ไหมคะดังนั้นคุณผู้ชมความสุขเป็นของคนที่อยู่ในพระเจ้าอยู่ในพระเจ้าคือคนที่ภาวนาทั้งกลางวันและกลางคืนเขาปิติยินดีที่จะท่องจำพระวจนะของพระองค์เขาจะเอาพระวจนะบรรจุไว้ในวิญญาณเขาเขาจะนั่งอธิษฐานเขาจะแสวงหาของประทานที่ลึกสูงทั้งสูงทั้งลึกทั้งกว้างทั้งยาวที่เป็นโลกฝ่ายวิญญาณและโลกเนื้อหนังด้วยคุณผู้ชมคะโลกเนื้อหนังนั้นเราจำเป็นจะต้องเป็นหัว ไม่ใช่เป็นหางต้องสูงขึ้นทางเดียวไม่ใช่ต่ำลงต้องเป็นผู้ที่มีเงินให้เขายืมไม่ใช่ไปยืมเขาไม่ใช่คดโกงใครเป็นหนี้ต้องใช้หนี้ถ้ายืมต้องใช้หนี้แต่ถ้าเอามาร่วมงานร่วมธุรกิจถ้ามันเจ๊งหรือมันขาดทุนต้องไปตกลงกันนั่นไม่ใช่ยืมแต่ถ้ายืมต้องใช้หนี้คุณผู้ชมต้องไปพิจารณาหรือไปใคร่ครวญดูว่าตัวเองมีหนี้ไหมถ้ามีหนี้ต้องขอพระเจ้าประทานเงินให้กับเราเพื่อเราจะเอาไปใช้หนี้ดังนั้นเราต้องมีเพื่อเขาจะมายืมคริสเตียนพระเจ้าให้เราให้ฟรีให้เปล่าเพราะพระเจ้าจะอวยพรเราแต่ไม่ใช่ให้จนเราไม่มีอะไรเหลือตรงนี้ก็ต้องมีสติปัญญาในการดำเนินชีวิตต่อไปคุณผู้ชมคะถ้าเราเป็นลูกของพระเจ้าเราต้องเกิดผลเป็นผลดีใช่ไหมคะแม้ว่าเขาจะอยู่ในน้ำอยู่ห่างน้ำนะในน้ำคือถึงแม้ว่าอยู่ในบ่อน้ำรากมันจะเน่าใช่ไหมถ้าต้นไม้ที่อยู่ในบ่อน้ำรากเน่าแต่ถ้าหากว่าต้นไม้ที่ปลูกริมธารน้ำรากฝอยของเขานะคะจะเข้าไปดูดซึมน้ำแร่ธาตุต่างๆก็จะมาดำรงชีวิตมากินใช่ไหมคะมาทำให้ตัวเองมีลำต้นที่สูงขึ้นมีใบที่สามารถที่จะมีคลอโรฟิลล์ต่อไปคุณผู้ชมคะอะไรก็ตามตัวเราล่ะคะเกิดผลไหมถ้าเราเป็นต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำเราจะเกิดผลแม้ว่าแดดมันจะแผดเผาปัญหาอุปสรรคมากมายเราจะไม่ตายใช่ไหมเราจะไม่ตายเราจะต้องเดินต่อไปเราต้องดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อด้วยความมุ่งมั่นและก้าวต่อไปแต่ถ้าบางคนตายนั้นจำเป็นต้องตายกับตัวเก่าอะไรที่ไม่ถูกต้องเราจะรู้ว่านี่คือบาปของเราเราทำไม่ได้แล้วนะเราต้องสารภาพบาปกลับใจใหม่แล้วเริ่มต้นที่จะไม่ทำบาปต่อไปเมื่อเกิดผลแล้วการทุกอย่างที่ทำก็จำเริญขึ้นคุณผู้ชมคะพระพรของพระเจ้าความสุขจะมาก็เพราะเราเกิดผลความสุขจะมาถึงเราได้เพราะเรามีพระเจ้าเรามีผลของพระเจ้าเรามีผลที่พระเจ้าให้เราทำถ้าเราเป็นนักประกาศปีนี้เราอธิษฐานขอให้ลูกแกะของเราเป็นนักประกาศสร้างสาวกให้เป็นนักประกาศถ้าเราเป็นครูผู้สอนให้เราสร้างสาวกให้เป็นครูผู้สอนผลมันจะต้องเกิดจากตัวของเรางานของเราจำเริญขึ้นคุณผู้ชมคะวันนี้หนุนใจคุณผู้ชมความสุขเป็นของคนที่ไม่ดำเนินตามคำแนะนำของคนอธรรมแต่เป็นคนที่ความปิติยินดีของเขานั้นจะอยู่ในพระเจ้า อยู่ในพระวจนะของพระองค์ และนำพระวจนะของพระเจ้ามาใช้ให้เกิดผล โดยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ปีนี้ขอให้คุณผู้ชมแสวงหาพระวิญญาณบริสุทธิ์มากๆ แล้วติดสนิทกับพระองค์ เพราะจะมีอะไรสนุกสนุกอีกมากมายในปีนี้แน่นอน สิ่งอะไรต่างๆจะเกิดขึ้นอีกหลายๆเรื่องนะคะ แต่เราไม่สามารถจะพูดตรงนี้ มีบางสิ่งบางอย่างจะเกิดขึ้น แต่คนที่อยู่ในพระเจ้าจะมีสุขและมีสันติสุข มากกว่านั้นเราจะเป็นผู้แบ่งปันความสุขจากทรัพย์สริงคารของเรา ความสุขจากการหนุนใจ ความสุขจากฝ่ายวิญญาณ ส่งต่อให้กับลูกแกะของเราด้วย ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ชม ให้คุณผู้ชมมีความสุขตลอดปีนี้และตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ